วันนี้ป้าทุนดีชวนมางมงายกับป้าค่ะ แต่การงมงายของป้าเนี่ยเป็นผลจริงๆนะคะ ป้าจะพูดถึงหลวงปู่หรุ่น วัดช้างเผือก อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เรื่องมันยาวนะคะ มีเจ้าของร้านอาหารช้างเผือกอะค่ะ แนะนำให้ป้าเข้าไปไหว้เมื่อหลายสิบปีก่อน ป้าก็ถามว่าทำไมต้องให้มาไหว้ด้วยล่ะ เขาก็พูดอ้ำอึ้งนะ บอกว่าฉันไม่รู้ว่าพูดไปเนี่ยคุณจะเชื่อไหมอ่ะ ในที่สุดก็บอกป้ามาว่า หลวงพ่อเนี่ย หลวงปู่หรุ่นเนี่ยนะคะ มีปาฏิหาริย์ในหลายเรื่อง ไม่ว่าใครจะทำของหายลืมที่ไว้อ่ะ ตั้งจิตอธิษฐานถึงท่านนะคะ ของนั้นเราจะพบจะเจอจะได้คืนค่ะ ป้าประสบความสำเร็จนับครั้งไม่ถ้วนนะคะ แล้วก็ยังเผื่อแผ่เจือจานไปยังเพื่อนๆน่ะ ที่ของหายล้วนแต่เป็นของสำคัญทั้งสิ้นนะคะ เขาก็พบเจอกันค่ะ ซึ่งวันนี้ป้าเดินทางมากราบท่านถึงวัดเลยค่ะ ท่านเป็น รูปหล่อนะคะ รูปหล่อจะมีตั้งคู่กันสององค์อะค่ะ รูปหลวงปู่หลุ่นคือสีทองค่ะ บรรยากาศรอบๆวัดนะคะ เงียบสงบอยู่ริมคลองค่ะ เดี๋ยวสักครู่ท่านจะได้ทราบว่าชื่อคลองอะไรนะคะ เพราะป้าตะโกนถามคนอีกฟากคลองหนึ่งค่ะว่าคลองนี้ชื่ออะไร แล้วหลวงปู่หลุ่นเนี่ยมีปาฏิหาริย์ใดบ้างนะคะ ได้รับคำตอบแบบบ้านๆน่ะ ซึ่งเราชื่นใจมากในแนวคิดของเขานะ น้ำเคยขึ้นมาสูงที่สุดแค่ไหนอะคะ
ใต้เขื่อน
เหรอ
ประมาณ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ เกือบถึงนี่ใช่ไหม
ถึงขอบเขื่อน
อ๋อเหรอคะ อ๋อจ้ะ แล้วหลวงพ่อ ท่านชอบบนด้วยอะไรอะ
ประทัดครับ
ประทัด แล้วเมื่องวดที่แล้วมีประทัดใหญ่ๆมาไหมคะ อ๋อเหรอ แล้วคุณถูกมั้งไหมอะ
ผมไม่ได้ขอ
<laughs> คือท่านให้เองใช่ไหมไม่ต้องขอใช่ไหม
แล้วแต่ดวงคน
อ๋อเหรอ อุ้ยพูดดีจังเลยอ่ะ
แล้วแต่ดวงคน
พูดน่ารักจังเลยแล้วแต่ดวงคนนะ
คนถูกคนดวงมันจะดีมันก็ถูกเอง
<laughs> ใช่แล้ว
แล้วคนดวงไม่ดีมันก็ไม่ถูก
ใช่แล้ว แต่ป้าเคยบนของหายแล้วได้ไง
บรรทัดของหาเก่งมากเลยแหละ
เก่งมากเลยเนอะ
มากเลยแหละ ประจำ
เคยมาทานร้านคุณแอลหน้าปากทางอ่ะ เข้าไปไหนแล้วล่ะ กุ้งปิ้งกุ้งย่างอ่ะ ร้านคุณแอลที่ขายพวกอาหารทะเลอ่ะ
อ๋อเลยไปหน่อยแบบผมตอนนี้เลิกไปแล้วไปกลับไปอยู่ ทาง บ้านเขาทางอะไรไม่แน่ใจ
เขาเลิกไปแล้วใช่ไหมคะ
เลิกไปแล้ว
เขาแนะนำให้พี่เข้ามาไหว้หลวงปู่เนี่ย
เขาก็ใช้ชื่อร้านอาหารช้างเผือกเหมือนกัน
ใช่ร้านอาหารช้างเผือก
เป็นหลวงปู่เหมือนกัน
หลายสิบปีแล้วนะ
โอ้นานแล้ว
จ้ะ ขอบคุณค่ะ น่าอยู่นะแถวนี้เนาะ นี่เรียกคลองอะไรคะ
คลองสวนหลวงครับ
คลองสวนหลวง น่าอยู่จังเลยอ่ะ
ผมนี้อะไร
หลังจากไหว้หลวงปู่หรุ่นเสร็จแล้วนะคะ ป้าก็ออกไปทางหลังวัดค่ะ เลี้ยวขวา
แต่พออย่าหายาก
เลี้ยวซ้าย ตรงไปจนมีสะพานน่ะยาวประมาณสัก10 กว่าเมตรนะคะ มีทางเลี้ยวขวาอยู่คอสะพานค่ะ เลี้ยวขวาตรงไป แล้วก็ไปเลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งก็จะเจอ
ป้าทุน
สะพานข้ามคลองดาวดึงส์ค่ะ
เรื่องเล่า
เป็นร้านอาหารเล็กๆแต่อร่อยที่สุดนะคะ
เล่า
กุ้งกระต่อนผัดกะเพราค่ะ
เรื่อง
เราก็กินแต่พออย่าหายาก
แกชอบกินผัก แกก็เล่าไป ป้าทุนดี แกเที่ยวมาเยอะ แล้ว